สวัสดีครับ ขอต้อนรับเซียนพระและผู้มีศรัทธาทุกท่าน เข้าสู่รายการเปิดตลับพระครับ วันนี้เราจะมาเปิดตำนานพระกริ่งที่ไม่ได้มีดีแค่พุทธศิลป์ แต่เปี่ยมด้วยบารมีแห่งราชสกุลและวิทยาคมอันเข้มขลัง พระกริ่งเฉลิมพล รุ่นเสาห้า ปี 2540 แห่งวัดตาก้องนครปฐมครับ แค่ชื่อก็ยิ่งใหญ่แล้วนะครับ เรื่องราวนี้ลึกซึ้งมากครับ เพราะหัวใจของพระกริ่งรุ่นนี้คือ การสืบทอดเจตนารมณ์ของพลตรีพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าเฉลิมพลทิคำพร ที่ทรงศรัทธาในหลวงพ่อแช่มวัดตาก้องอย่างสูงสุด แล้วความพิเศษของรุ่นเสาห้านี้อยู่ตรงไหนนั่นแหละครับ บอกเลยว่าอยู่ที่ 3 สุดยอดองค์ประกอบครับ 1 คือสร้างในมหามงคลฤกษ์เสาห้าซึ่งเป็นวันที่เข้มขลังที่สุด 2 คือการใช้ชนวนโลหะศักดิ์สิทธิ์จากพระกริ่งเฉลิมพลรุ่นแรกมาเป็นมวลสารหลัก และ 3 ซึ่งสำคัญที่สุดคือ พิธีมหาพุทธาภิเษกที่สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชทรงเป็นประธาน พร้อมสุดยอดพระเกจิแห่งยุคอย่าง หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระร่วมอธิษฐานจิตครับ โอ้โห มวลสารก็สุดยอด พิธีก็ยิ่งใหญ่ ไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมพุทธคุณถึงได้ครอบจักรวาล ทั้งแคล้วคลาดคงกระพันเสริมบารมี และนำพาโชคลาภเรียกได้ว่าเป็นมรดกแห่งศรัทธาที่แท้จริงครับ ใช่เลยครับสำหรับท่านใดที่มองหาวัตถุมงคล เพื่อเสริมบารมีและปกป้องโชคชะตา พระกริ่งเฉลิมพลรุ่นนี้คือคำตอบที่ทรงคุณค่าเหนือกาลเวลาครับ วันนี้หมดเวลาแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ